การเด็กที่เราแทงอ่ะเด็กก็ปกตินะเข้ามาก็ปกติ เดินเข้ามาก็ปกติยิ้มแย้มแบบเคารพครูเคารพทุกคนอ่ะ สวัสดีสวัสดีตลอดเลยอ่ะ ไม่น่าแบบเราก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดอะไรแบบนี้อ่ะใช่
เด็กไม่เคยมีประวัติทะเลาะวิวาท
ไม่ค่ะ
เป็นเด็กดี
ใช่เด็กที่แทงเด็กนั้นไม่เคยมีอะไรนะ นั่นเลยไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดแบบนี้อ่ะ
แล้วก่อนที่เขาจะวิ่งมาล้มลงเนี่ยคือมีเสียงทะเลาะวิวาทกันบ้างไหม
ไม่มีเลยค่ะวิ่งมาแบบพากันวิ่งมาแล้วก็เลือดเต็มเลย
เรื่องของการที่มีการเรียนรวม นะครับ ระหว่างเด็กเด็กพิเศษกับเด็กปกติเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่เขามีการดำเนินการมาต่อเนื่องเนาะเนื่องจากว่าในระดับของเด็กที่ มีความต้องการให้ดูแลพิเศษเนี่ย เขาก็มีระดับของความพิการเนี่ยคือแบ่งออกเป็นหลายระดับ นะครับ เป็นหลายระดับ ทีนี้ก็มักจะถูกทางผู้ปกครองที่เป็นผู้ดูแลเด็กพิเศษเนี่ยนะครับร้องขออยู่บ่อยครั้งว่าลูกเขาเนี่ยสามารถเรียนได้ ร่วมกับผู้อื่น การที่จะสามารถเรียนรวมได้เนี่ยนะครับ คือ กระทรวงเนี่ยกำหนดทั้งหมดไม่ได้หรอก กระทรวงคงให้เป็นแนวทาง นะครับ ว่ามันหากสามารถกระทำได้เนี่ย นะครับ โรงเรียนเนี่ยก็ต้องมีดูด้วยว่ามีความพร้อมไหม ถ้าโรงเรียนเขามีความพร้อม นะครับที่จะสามารถดูแลเด็กพิเศษได้ร่วมกับเด็กธรรมดา ซึ่ง แน่นอนนะครับว่าการเรียนรวมเนี่ย มันจะต้องมีการดูแลมากกว่าปกติ นะครับซึ่งถ้าโรงเรียนมีความพร้อมก็สามารถกระทำได้ครับกับคนตาบอดก็มีนะครับบางโรงเรียน เรียนกับคนหูหนวกก็มี นะครับทีเนี้ยบางครั้งเนี่ยก็คือภาวะทางอารมณ์ถ้าเกิดว่าความป่วยทางสมองเนี่ยไม่รุนแรงก็สามารถเรียนรวมได้ครับ คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ท่านรัฐมนตรีนะครับท่านก็ห่วงใยนะครับและท่านก็แสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียด้วย นะครับสิ่งที่ต้องดูก่อนคือต้องหาเหตุปัจจัย ที่มันเกิดขึ้นว่าการที่เด็กเนี่ยเขา เหมือนกับว่ามีลักษณะแบบเนี้ยนะครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรมันคือมันต้องหาสาเหตุที่แท้จริงก่อน ว่าคือเราอาจจะยังสรุปไม่ได้เนาะ อาจจะยังสรุปไม่ได้ว่าเป็นเพราะตัวเด็ก หรือคือเป็นเพราะตัวเด็กโดยสัญชาตญาณหรือเป็นเพราะถูกกระทำเราอาจจะยังไม่สามารถสรุปตรงนั้นได้เลย นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องกำชับโรงเรียนก็คือให้ช่วยกันเนี่ยนะครับหมั่นตรวจตราดูแลสุขภาวะทางจิตของเด็ก ทุกคนนะครับไม่ใช่เฉพาะเด็กพิเศษ นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยต้องให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับไม่ว่าการจะเป็นการใช้สื่อออนไลน์นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบูลลี่กันอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราก็จะเห็นปัญหาแบบนี้อยู่ในโรงเรียนจำนวนมากนะครับหลักๆคือก็ต้องดูแลสุขภาวะทางจิตให้กับเด็กทุกคนด้วยครับ